อาชีพอะไรไม่ต้องเข้างานเช้าก็ได้ครับ นานไปฮัลโหลเดี๋ยวตลาดปิด <laughs>
อาเชียร์เบียร์
เด็กเชียร์เบียร์อ๋อเพราะร้านมันเปิดกลางคืนผิดครับ
นักร้องกลางคืนเหรอ เพราะว่าไม่ทำงานกะเช้า
อ๋อคือเขาไม่รับอีเวนต์เลย
ไม่นักร้องในร้านเหล้าไง
<laughs> ผิดครับสบีได
สบายดี
อาชีพอะไรไม่ต้องเข้างานเช้าก็ได้ครับ
พนักงานเซเว่นกะดึกงี้
ผิดครับ
บาร์โฮสในในในร้าน
บาร์โฮสเรารับงานอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ผิดครับอาชีพอะไรไม่ต้องเข้างานเช้าก็ได้ครับ
ขายของค่ะ
ขายของผิดครับ
ซี อี โอ ค่ะ
ซี อี โอ เข้างานสายว่ะ <laughs> ผิดครับอยากรู้เฉลยหรือเปล่า
อยากรู้ อยากค่ะ
ตอนนี้น้องได้กดติดตามพี่หรือเปล่าครับจ้าเอ๋เอาโอเคครับนี่ค่าฟอก่อนไปเลยแชร์กันเติบเรียบร้อยค่าฟอไว้เดินตลาดนะครับนี่พร้อมกันชรึบเอาครับอันนี้เป็นค่าฟออยากรู้เฉลยต้องไปดูที่ไหนจ๊ะใต้คอมเมนต์
ใต้คอมเมนต์ค่ะ
อ๋อสายตรวจ